ขอกราบสวัสดีค่ะพี่น้องทุกคนเจอสาวบ้านป่าพากิน ใหม่แล้วพี่น้องคะ วันนี้สัญญาก็มีเมนูแบบว่าบ้านๆอีกแล้วค่ะพี่น้อง เมนูบ้านๆจ้ะ ก็ป่นมะเขือนะคะ ป่นมะเขือผัด นะคะพี่น้องน้ำพริกมะเขือผัดนะคะพี่น้องค่ะ น้ำพริกมะเขือผัดใส่ผัก อีตูนะคะพี่น้องขาใบแมงลักแซ่บพี่น้องขาใครเคยกินมั่ง แซ่บมากค่ะแล้วก็มีปลาค่ะ นี่คือแดดเดียวจริงๆนะพี่น้องขานี่แดดเดียวค่ะ แดดเดียวจริงๆวันนี้ แดดเดียวจ้าพี่น้องวันนี้ ค่ะนี่กรอบๆทอดกรอบๆนะคะก็มีผักนะคะหัวปลีนะคะพี่น้องขา ผักกาดแล้วก็บวบงูนะคะพี่น้องมาด้วยค่ะ มาจ้ะ นี่พี่น้องค่ะ แซ่บๆแซ่บๆคือเก่านะคะพี่น้องค่ะ นี่ มาเด้อ พี่น้องทุกคน เปิดมือ หัวปีอร่อย แล้วก็มีข้าวผัด ปลากระป๋อง มาได้จ้ะ ดูสิ ความกรอบ วันนี้ทอดกรอบแบบกรอบๆนะคะ อร่อย มาเลยค่ะ เอาไปผัดนะคน เอาไปผัด อร่อย อร่อยมากเลยพี่น้อง เมยไม่เอาเรตากรุบๆเนี่ย เนียงละอาโมหะจ่า เนียงบากลาปได มาแล้วจ้ะพี่น้อง อืม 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 ความอร่อยอร่อยมาก หัวปลี อืม พี่น้อง อืม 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 กินแบบบ้านๆเนี่ย ข้าวมันหม้อพี่น้อง จริง อืม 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 ฉ่ำ หัวปลี อืม มาเลยพี่น้อง อืม ข้าวอีก ช่วงนี้กินปลา อืมค่ะดูสิ อร่อยมากผัดนะถ้าผัด อืม อ่อน อ่อนมากบวบงู อืม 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 เมื่อคืนเหมือนฝนจะตก แต่ก็ไม่ตก จะตกจะเพิ่งตกเลย พี่น้องค่ะดูสิ หัวปลี อืม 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 กรอบ อืม แซ่บ อืมอืม อืม อืม หัวปลีไม่ฝาดนะ หวาน ผ่าแล้วก็ เอาไปแช่น้ำส้มหรือว่าน้ำมะนาว กรอบอร่อย กินสดๆอร่อย สัจจะไม่ค่อยชอบลวก หรือว่าต้ม พาพี่ฟานน้องมากินข้าวค่ะพี่น้อง อ๋อ คนเรากินแค่อิ่มเนาะพี่น้อง อย่าฝืน อืม เอ็งแอบดูอะไร ให้มันเข้ามาเหรอ ป้ากินข้าวไปน่ะ กินด้วยกันกับเพชรไปน่ะ ข้าว
เนี่ยมันตกไปเลยหนุ่มปุ้ย มาตรีเดียวเดียวมันเป็น นี่นะ
ไปล้างมือก่อนฮะ ล้างมือก่อนเอาช้อนมาอีกใบหนึ่ง
ออกไปเลย อยู่ที่ไหนไอ้ปุ้ยช่วยจับแมวหน่อย เสียแมวเข้าไปเลย
โอเคครับพี่น้องจ๋าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สัญญาขอลาจากก่อนนะคะทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ
ปุ้ย แมวเข้ามาเป็น